หลายพื้นที่ค่อนข้างคึกคักนะครับ แต่ปีใหม่ที่ผ่านมาภาคอีสานเนี่ยอาจจะดูเงียบเหงากว่าภาคอื่นๆ เพราะว่าเจอคลัสเตอร์โอมิครอนในหลายจังหวัดเขาก่อนเพื่อนเลยครับ ก็ทำให้แต่ละพื้นที่เขายกเลิกจัดงานไปหรือว่าต้องเปลี่ยนรูปแบบ ส่วนจุดที่ยังคงจัดงานอยู่ก็ต้องมีมาตรการค่อนข้างเข้มงวด อย่างเช่นที่จังหวัดนครราชสีมาครับ ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพบรรยากาศของการแสดงในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ เป็นศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านของลูกหลานชาวโคราชในงานโคราชเขาดาว สองพันยี่สิบสอง เมื่อ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาจุดนี้อยู่หน้าศาลากลางจังหวัด ก็มีศิลปินนักร้องหมอลำร่วมแสดงบนเวทีจนถึงช่วงเที่ยงคืน นับถอยหลังจุดพลุ ที่สื่อไปด้วยความยิ่งใหญ่ สว่างไสวโชติช่วง และความรุ่งเรืองเฟื่องฟูของอีสาน ต้อนรับศักราชใหม่กันไป สำหรับการจัดงานเขาดาวในครั้งนี้นะครับก็อยู่ภายใต้มาตรการคัดกรองโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดนะครับคนที่จะมาร่วมงานเมื่อลงทะเบียนหน้างานแล้วก็ต้องตรวจ เอ ที เค รอผลประมาณ สิบห้า นาทีก็จะได้ใบรับรองจึงจะสามารถร่วมงานได้ ภายในงานเขาก็จะมีการจัดที่นั่งแบบเก้าอี้เว้นระยะห่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวเท่านั้นนะครับหากมีคนมาร่วมงานจำนวนมากก็ต้องหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันไปถือว่าคนที่มาร่วมงานนั้นจากภาพดูแล้วก็ไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่นะครับแม้จะเป็นจังหวัดที่จัดงานเฉลิมฉลองปีใหม่แต่หลังปีใหม่จุดนี้พบว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อนั้นอาจจะยังไม่ได้สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับวันที่ สาม มกราคมมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น ยี่สิบสาม คนในจำนวนนี้ยืนยันว่าเป็นโอมิครอน สอง คน ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวกับคนที่มาร่วมงานด้วยนะครับเป็นคนที่เดินทางมาจากฝรั่งเศสและอีกคนมาจากชลบุรี นอกจากนี้ยังพบคลัสเตอร์ใหม่นะครับเป็นคลัสเตอร์ผับสองแห่งซึ่งตอนนี้เริ่มพบผู้ติดเชื้อเจ้าหน้าที่ก็ขอให้นักท่องเที่ยวเข้ารับการตรวจหาเชื้ออยู่ แตกต่างจากบรรยากาศเฉลิมฉลองปีใหม่ที่จังหวัดขอนแก่น บรรยากาศเงียบเหงานะครับไม่มีการจัดงานเขาดาวหลังเกิดคลัสเตอร์ร้านอาหารนั่งดื่มครับเริ่มพบผู้ติดเชื้อตั้งแต่ ยี่สิบแปด ธันวาคมก่อนพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง หนึ่ง มกราคมผู้ติดเชื้อเนี่ยสองร้อยสามสิบสองคน สอง มกราคมพบอีก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ส่วนวันที่ สาม มกราคมพบ เก้าสิบเอ็ด ครับทางจังหวัดได้ออกคำสั่งให้ร้านอาหารที่นั่งดื่มงดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตั้งแต่ หนึ่งถึงเจ็ด มกราคมและให้เจ้าหน้าที่ออกติดตามกวดขันอย่างเข้มข้นทำให้ร้านอาหารหลายแห่งต้องปิดชั่วคราวผู้ประกอบการเองก็บอกว่าต้องแบกรับภาระขาดทุนต่อเนื่องครับ นอกจากนี้ก็ยังมีคำสั่งปิดโรงเรียนไปจนถึง สิบสี่ มกราคมพร้อมกับขอความร่วมมือภาครัฐและเอกชน Work from Home รวมทั้งให้ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วย เอ ที เค ก่อนจะเริ่มงานหลังจากปีใหม่นะครับจริงๆก็อาจจะยังมีอีกหลายจุดหลายจังหวัดนะครับทางอุบลราชธานีกาฬสินธุ์ที่พบผู้ติดเชื้อก่อนเทศกาลปีใหม่เป็นคลัสเตอร์ร้านอาหารกึ่งผับทำให้มีการงดจัดงานเฉลิมฉลองนะครับบางจุดก็ยังพบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องซึ่งหลังจากนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อนะครับว่าจุดไหนจะมีคลัสเตอร์ที่เกิดขึ้นจากช่วงปีใหม่หรือไม่ครับ